สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ IPM Update กับลูกปลาสิโปไทยค่ะ และในวันนี้นะคะ ลูกปลาก็มีเรื่องราวข่าวสารงานอีเวนต์ดีๆ มาฝากคุณผู้ชมมากมายเลยล่ะค่ะ จะมีข่าวสารอะไรมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้บ้างนั้น ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ เรียกได้ว่าเปิดตัวแล้วอย่างเป็นทางการค่ะสำหรับแลนด์มาร์คแห่งใหม่ Nippon Market ฟู้ดมาร์เก็ตใจกลางกรุงเทพที่ได้มีงานเปิดตัวไปอย่างเป็นทางการเมื่อวันศุกร์ที่ สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมา ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ชั้น สาม โซนเจแปนอเวนิวค่ะ โดยบริษัท จี ยู Creative จำกัด ร่วมจับมือกับ Nippon Market ต่อยอดเสริมตลาดสินค้าญี่ปุ่นแบบครบวงจรในประเทศไทย เสริมตลาด บี ทู บี ต่อยอดธุรกิจการขายเข้าสู่ร้านอาหารและร้านค้าต่างๆ ในการเปิดโอกาสให้นักลงทุนญี่ปุ่นนำสินค้ามาจัดแสดงในงาน Japan Expo Thailand สองพันยี่สิบสาม ที่จะจัดขึ้นณศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์สามารถทดลองตลาดการขายได้ภายในงาน และสามารถนำสินค้ามาจำหน่ายต่อระยะยาวได้ในประเทศอีกด้วยค่ะและสำหรับท่านใดที่สนใจสามารถติดตามกิจกรรมและข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Nippon Market ช็อป ดอท คอม หรือ Facebook Fanpage Nippon Market at Central World ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ พี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ เอ่อผมชื่อราชพฤกษ์พาณิชย์นะครับ เรียกผมว่าเบลก็ได้ครับผม ก็คือเอ่อสาเหตุเอ่อตอนนี้เนี่ยนะฮะ ทางบริษัท Union P ของเราเนี่ย เป็นผู้นำเข้าสินค้าจากญี่ปุ่นหลักๆมาเป็นเวลานานกว่า ยี่สิบ ปี แล้วตัวผมเองเนี่ยได้ไปมีโอกาสไปเรียนศึกษาเอ่อปริญญาตรีที่ประเทศญี่ปุ่นก็อยู่มา สี่ ปีนะฮะ เราก็จะมีความรู้เรื่องสินค้าญี่ปุ่นเยอะ แล้วผมอ่ะก็ไปเห็นสินค้าดีๆจากญี่ปุ่นมาเยอะแยะมากมายเลยจากทั่วประเทศ อันนี้เนี่ยผมก็มีความคิดที่อยากจะนำสินค้าดีๆเหล่านั้นน่ะเอาเข้ามาจำหน่ายในเมืองไทยให้กับเพื่อนๆชาวไทยได้เอ่อทดลองชิมกัน ก็เลยเป็นสาเหตุของการที่เปิด Nippon Market ขึ้นมาครับผม ซึ่ง Nippon Market เนี่ยจะเป็นศูนย์กลางในการนำสินค้าญี่ปุ่นที่เกรดคุณภาพนะฮะ เกรดพรีเมียมไม่มีที่ไหน เพราะว่าหลายตัวเนี่ยเรานำเข้ามาเองก็จะเป็นเกรดค่อนข้างมีคุณภาพ แล้วก็จะเข้ามาจัดจำหน่ายในเมืองไทย จะเอ่อในขณะเดียวกันเนี่ยก็จะมีสินค้าที่เป็น ready to eat พร้อมทานเชฟเรามีร้านอาหารชื่อยาไต้รังสรรค์สูตรโดยทางเชฟโอมากาเสะในประเทศไทยนะฮะ เพราะฉะนั้นรสชาติเนี่ยก็จะ ค่อนข้างพรีเมียมครับผมทีนี้ในงานนี้ที่กับทาง Geo Creative ก็เราจะมาร่วมมือในกันในการจัดงานเอ่อเป็นอีเวนต์ Japan Expo อันนี้จะครับผม
ค่ะ ค่ะ
ฮะ
อ๋อ ก็อย่างที่เห็นอยู่นะคะว่าในครั้งนี้ทาง Nippon Market เองนะคะเราก็มีความเป็นญี่ปุ่นขนาดแท้อยู่แล้วนะคะแล้วก็ในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้เองเนี่ยเกอก็พาน้องๆนะคะก็อย่างที่เรารู้กันก็คือพวกไอดอลเนี่ยก็มีเอ่อ original มาจากทางญี่ปุ่นค่อนข้างเยอะก็เลยพาน้องๆนะคะมาแจมในฐานะของ จี ยู Creative เองเกอเองก็มีโอกาสได้ทำงานเกี่ยวกับญี่ปุ่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งงาน Japan Expo Thailand นะคะที่ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นงานญี่ปุ่นที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียแล้วก็ เอ่อเป็นโอกาสดีเพราะว่าเบลเองก็เหมือนเหมือนน้องชายเลย แล้วก็รู้สึกว่าเอ่อเป็นโอกาสที่ดีของประเทศไทยที่เราจะมีในส่วนของ center ของอาหารของของอาหารอร่อยๆนะคะคนไทยเราชอบอาหารญี่ปุ่นอยู่แล้ว แล้วก็มารวมกันอยู่ที่ Nippon Market ที่นี่ แล้วเกี่ยวไงกับเอ่อทางงาน Japan Expo นะคะก็เรากำลังมองอยู่ว่าจริงๆแล้วงาน Japan Expo เองเรามี Exhibitor ญี่ปุ่นบินมามากมายเลยนะคะแค่ สองสาม วันเนี่ยแต่ทำยังไงให้เกิดเอ่อการต่อยอดทางธุรกิจต่อในอนาคตอ่าก็แน่นอนตอนนี้เรามี Nippon Market แล้วนะคะ คนที่เอาสินค้าจากที่ประเทศญี่ปุ่นมามาจัดนำแสดง หรือมาทำเป็น Test Marketing ก็สามารถที่จะต่อยอดเอาสินค้ามาจำหน่ายต่อได้ที่ Nippon Market ในอนาคตนะคะ
ต้องขอเรียนอย่างนี้นะครับว่าศักยภาพการเติบโตของธุรกิจอาหารญี่ปุ่นในประเทศไทยเนี่ยนับตั้งแต่เป็น สิบ ปีเป็นต้นมาเนี่ยจะบอกว่าเติบโตค่อนข้างเยอะมากผมผมเชื่อว่าตอนนี้อาหารญี่ปุ่นเนี่ยกลายเป็นอาหารที่เป็นมื้อที่สองของประเทศไทยแล้วเราเดินไปร้านอาหารเอ่อเดินไปห้างสรรพสินค้าในประเทศไทยเนี่ยบางทีจะเห็นร้านอาหารญี่ปุ่นค่อนข้างเยอะมากเยอะพอๆกับร้านอาหารในประเทศไทยเลยฮะก็แสดงว่าความนิยมของตัวอาหารญี่ปุ่นเนี่ยก็มีเพิ่มมากขึ้นในขณะเดียวกันกลุ่มลูกค้าเนี่ยก็ต้องการสินค้าที่มีความพรีเมียมมากขึ้นซึ่งก็ตอบโจทย์กับทาง
มื้อที่สอง <laughs> ใช่
Nippon Market ที่เราต้องการจะนำสินค้าที่มีแต่คุณภาพเข้ามาจำหน่ายให้กับเพื่อนชาวไทยด้วยกันนะครับผมใช่ครับผมตอนนี้เรากำลัง develop ทำเป็นธุรกิจคล้ายๆเป็น e-commerce นะฮะแต่เป็นภายใต้ชื่อเว็บไซต์ชื่อ ดับเบิลยู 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 ดอท Nippon Market ช็อป ดอท คอม ครับผมซึ่งเว็บไซต์อันนี้เนี่ยจะเป็นแหล่งรวบรวมสินค้าที่นำเข้าไม่เพียงแต่จากญี่ปุ่นอย่างเดียวเท่านั้นแต่จากจากทั่วโลกด้วยไม่ว่าจะจากประเทศอิตาลีจากประเทศฝรั่งเศสจากประเทศเยอรมันหรือของอเมริการ่วมกันแล้วเราสามารถจัดส่งทั่วประเทศในประเทศไทยได้เลยครับทั้งของสดและก็ของแห้งนะครับผมการขยายสาขาเนี่ยมีแน่นอนครับผมเราตั้งเป้าที่จะขยายสาขาเพิ่มที่กรุงเทพในขณะเดียวกันที่ตามแหล่งเมืองท่องเที่ยวต่างๆก็ต้องขยายแน่นอนครับผมแล้วในขณะเดียวกันการขยายเนี่ยจะมีแบบสองรูปแบบคือไปทั้ง Nippon Market ทั้งซูเปอร์เลยกับอีกประเภทนึงคือไปทั้งเป็นบางส่วนลักษณะเช่นผมมีร้านยาไต้อยู่ในนี้ฮะจะเป็นร้านอิซากายะก็อาจจะไปเฉพาะตัวร้านอิซากายะกับตลาดสาเกเนี่ยไปในโซน community mall ต่างๆเพื่อให้เข้าถึงลูกค้ามากขึ้นครับผมกระแสตอบรับค่อนข้างดีเลยนะฮะเพราะว่าพอลูกค้าเขาได้เดินเข้ามาเห็นสินค้าของเราเนี่ยที่มีความพรีเมียมเนี่ยมีแต่คนชอบเพราะว่าเขาอยากให้นำเข้ามาอีกเรามีสินค้าที่ค่อนข้างยกตัวอย่างเช่นชาเขียวนะฮะเราก็นำชาเขียวจากจังหวัดชิโซกะของแท้ที่ได้รางวัลเหรียญทอง Monde Selection สิบสอง ปีซ้อนซึ่งไม่เคยมีใครนำเข้ามาก่อนในประเทศไทยเข้ามาจำหน่ายหรือแม้กระทั่งชาเขียวเกียวคุโระเกียวคุโระเนี่ยก็เป็นสุดยอดชาเขียวเซนชาของประเทศญี่ปุ่นกันแล้วแล้วก็นำเข้ามาจำหน่ายในซูเปอร์เป็นการถาวรนะฮะไม่ได้จัดเป็นแฟร์ชั่วคราวเพราะฉะนั้นลูกค้าสามารถเดินเข้ามาหาสินค้าที่คุณภาพนอกจากชาเขียวเนื้อวากิวหรือแม้กระทั่งตัวหมูคุโรบุตะของแท้จากคาโกชิมะก็มีจัดจำหน่ายในที่นี้เช่นกันครับเพราะฉะนั้นสินค้ามีคุณภาพแน่นอนฮะในขณะเดียวกันผมก็คือเราก็ไปเรียนที่ญี่ปุ่นมาแล้วก็เห็นของจริงมาเยอะครับผมก็เราไปลงลุยเองเลยทั้งตลาดตลาดปลาญี่ปุ่นลงเรือประมงไปดูฟาร์มหมูที่ประเทศญี่ปุ่นฟาร์มเนื้อวัววากิวเพราะนั้นสินค้าเราเนี่ยหลายตัวผมก็ไปลงคัดสรรขึ้นมาเองครับอย่างเช่นผลไม้เช่นกันผมก็นัดไปลงที่ฟาร์มฟาร์มองุ่นชัยมัสคัตองุ่นรูบี้โรมันพวกนี้เราลงมาแล้วก็นำเข้ามาในประเทศไทยส่งทางเครื่องบินทั้งหมดนะฮะเพราะฉะนั้นสินค้าเข้าเนี่ยทุกๆสัปดาห์วันละสองสัปดาห์ละสองครั้งสดแน่นอนครับผม โปรโมชั่นใช่ไหมฮะทางเรามีจัดโปรอยู่แล้วครับผมเดี๋ยวทางเราจะมีแจกเป็นทำเป็นลักษณะเป็น gift voucher ให้กับคุณลูกค้าที่เป็นสัมมนาคุณนะฮะโดยจะ
อืม
co กับทางร้านยาใต้ด้วยเพราะฉะนั้นลูกค้าเนี่ยที่มาสั่งซื้อเอ่อที่มาซื้อสินค้า grocery ก็จะสามารถเอ่อไปทานร้านยาใต้ได้ด้วยครับผมร้านยาใต้เนี่ยเอ่อรับรองอร่อยแน่นอนครับผม
นิดหนึ่ง
ยังไงก็ฝากเอ่อ Nippon Market ไว้กับเอ่อ ชาวไทย
ในใจทุกคน
เอ่อ ในใจทุกคนของคนไทยแล้วก็
<laughs> สำหรับคนที่รักอ่าพวกอาหารญี่ปุ่นเนาะอืม
รักอาหารญี่ปุ่นรักอาหารสินค้านำเข้าแล้วก็เอ่อจริงๆเรามีโซนสินค้าของไทยที่เป็นของนำฝากด้วยนะฮะก็เป็นของเกรดพรีเมียมเช่นกัน
ค่ะ อืม
เอ่อคนไทยก็สามารถมาเลือกซื้อสินค้าของนำฝากเนี่ยจากทั่วประเทศได้เลยที่นี่เหมือนกันนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
ยังไงก็ฝากกับทางพี่ๆสื่อมวลชนด้วยนะครับผม
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวข่าวสารที่ลูกปลานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้เรียกได้ว่าครบรสครบทุกเรื่องจริงๆเลยล่ะค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่อยากติดตามข่าวสารงานดีๆแบบนี้ห้ามพลาดกับรายการ IPM Update เลยล่ะค่ะสำหรับวันนี้ลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ